เมื่อโลกของเราก้าวเข้าสู่ยุคดิจิตอล การดำเนินชีวิตจึงเต็มไปด้วยความสะดวกสบาย อุปกรณ์ไฮเทคจึงถูกผลิตขึ้นมารองรับความต้องการของผู้ใช้มากขึ้น รวมถึงอุปกรณ์ไฟฟ้าและอุปกรณ์ที่ใช้ในโรงงาน บริษัทมัลติเอนจิเนียริ่งแอนด์ซัพพลายจำกัด ประกอบกิจการรับเหมาติดตั้งระบบไฟฟ้า ระบบโทรศัพท์ ระบบน้ำประปา ระบบแก๊ส ระบบลม ประกอบกิจการรับเหมาก่อสร้างอาคาร รวมทั้งรับทำงานโยธาทุกประเภท ประกอบกิจการให้บริการซ่อมแซม บำรุงรักษา ตรวจสอบ ระบบไฟฟ้า ระบบน้ำประปา ประกอบกิจการค้าอะไหล่เครื่องจักร เครื่องยนต์ เครื่องมือกล เครื่องทุ่นแรง ยานพาหนะ เครื่องกำเนิดไฟฟ้า เครื่องบำบัดน้ำเสีย อุปกรณ์ไฟฟ้า อุปกรณ์ระบบน้ำประปา อุปกรณ์ก่อสร้างทุกชนิด
เราเป็นบริษัทที่มีคุณภาพ ได้มาตรฐานในงานบริการ มีความรับผิดชอบเป็นธรรม เป็นที่ยอมรับของลูกค้า และบุคลากรภูมิใจในการปฏิบัติงาน
บริษัทมัลติเอนจิเนียริ่งแอนด์ซัพพลายจำกัด จดทะเบียนเมื่อวันที่ สิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด กรรมการของบริษัท หนึ่ง นายชัยวัฒน์ ก้องพนาไพศาล สอง นางสาวจุฑามาศ พุทธิชัยจันยา สาม นางสาวชวิยา ก้องพนาไพศาล สำนักงานใหญ่ตั้งอยู่เลขที่ หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดทับสอง หมู่ เจ็ด ตำบลบ้านกลาง อำเภอเมืองลำพูน จังหวัดลำพูน เราพร้อมที่จะพัฒนาบุคลากรของเราให้ก้าวไกล เราพร้อมที่จะทำให้ลูกค้าพึงพอใจในผลงานของเรา เราทำงานด้วยความปลอดภัยใส่ใจทุกรายละเอียด เราทำงานด้วยคุณภาพและราคายังยุติธรรมอีกด้วย
วันนี้เราพร้อมแล้วที่จะพัฒนาฝีมือแรงงานอย่างต่อเนื่อง ทำงานด้วยความปลอดภัย ทำงานด้วยคุณภาพและราคายุติธรรม ทำให้ลูกค้าพึงพอใจทุกระดับ